สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ดู
ฤกษ์งามยามดีเนื่องจากน้องๆ ATLAS เนี่ยเขาเพิ่งออกเพลงใหม่มาชื่อว่า Mr. Lonely นะคะ ก็คือชื่อภาษาไทยว่า
เลยว่าคุยแก้เหงา
คุยแก้เหงา
ค่ะ
นะ
ใช่
เราก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาดูกันว่า เอ๊ะเขาจะเหงาขนาดไหน
เออ
ให้เราไปคุยแก้เหงากับเขาบ้าง
ว้าย จริงซึ่งเพลง
เออ
เอ้ย
เนี้ยได้ URBOYTJ มา produce ให้ค่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่เราก็จะมีอีกหนึ่งเพลงก็คือ
เงียบ
อืม
เราก็ยังไม่เคยดูเนาะก็เดี๋ยวจะชวน
ใช่
ทุกคนมาดูพร้อมกันในวันนี้ว่า Mayday Mayday ในเวอร์ชัน MV อ่ะจะเป็นยังไง
เป็นยังไงโอเคค่ะ
ก็คือวันนี้เราจะมาดูเพลงแรกและเพลงล่าสุด
เอ
ของน้องๆแอตลาส
อ
ใช่
ใช่ใช่
ใช
งั้นดู Mayday Mayday
่
ใช่แล้ว
ก่อนเนาะ
เอองั้นเอา
อ่า
ไป
Mayday Mayday ก่อนละกันเนาะ
โอเคค่ะ
ได้
At last เออ
เฮ้ยชอบสัญลักษณ์
อุ้ยเปิดตัว
จะอยู่บน
อู
จริงนะ
้
เปิดตัวจริงนะแบบ
บน
อู้
อ้าวเป็นยานอวกาศอ่ะ
อู้
เออ
เอออยู่บนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้
โลกใหม่
อู้ทุกคนเลยเนี่ยอู้
ย ยานพาหนะ
เอ้ย
แก
ชอบภาพแบบเนี้ย
ดูความสูงของน้องเออร์วิน
Debut single
สูงมาก
โหลดมาก
Mayday Mayday
เอ
อู
ว้าย
อ
ไป้ที่
อุ้ย
ลงเก็บอะ
ฐาน
ลงเก็บ
ทับฐานทับ
เครื่องบินอะเออ
อ๋อ
เฮ้ยพระจันทร์เห็นพระจันทร์ปะ
อ่า
เออใหญ่มากอยู่ข้างหลัง
โอ้โอ้
อืมอืม
Damn it
อืมอืม
เฮ้ย
อืมอืมอืม
เออ พี่วันฟรอม แพท ตรงไหน วู้
ว้าว
เยโด
เออ
เฮ้ยฉากเท่ว่ะ
จริง เฮ้ยยังมีคนทำดีเนาะ
จริง
จริงดีมากอ่ะ
เยส
เออ
อันนี้มันค่าย XOXO ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออ
เป็นไป เยโด
โอ้
เออ
ย
ค่ายนี้คือสีสวยมากอ่ะสีภาพสี
จริง
MV เนาะ
อ่า
เออ
ใช่ใช่
ไม่ได้
เฮ้ย อืมเฮ้ย
ว้ายเต้นไม่ได้
เต้นเหรอ
เฮ้ยตามไม่ทันจริงๆอะเนี่ย
เต้นจริง อืม
พักพักโห
ก็มันติดไม่พักพักพัก
โหไม่ทันจริงๆพักเธอ
เออ
อ๋อ
เฮ้ยเขาเปลี่ยนหลายชุดว่ะ
เออ
อุ้ยเต้นหลายรอบมากเลยเนี่ยเปลี่ยนหลายชุด
อุ้ยชอบพระจันทร์
จริงจริงอยู่เหมือนอยู่นอกโลก
ยังไม่เห็นพระจันทร์เลยเห็นแต่หน้าน้อง
ข้างหลัง
ว้าย มองแต่ผู้ชาย
ๆจริง
เออก็ให้รู้ไง
ก็คือไม่ปฏิเสธจริงไง
<laughs>
อุ้ยคริสตัล
อ๋อเห็นละ
เออใจเบอร์
ถ้าเพื่อนไม่ทักก็มองไม่เห็นหรอกเชื่อปะล่ะ
จริง
จริง
อยู่ดู
อุ้ยชอบความเจาะคิ้ว
เออ
ของน้องแพท อืม
ว้าเสื้อเป็นซิปแบกด้วยนะ
<laughs> น่าจะรูดนะ ได้ไหมล่ะ
อ่ะ
เอ้า
อุ้ยเนี่ยชอบจังหวะ
เดี๋ยวโดยกทีน
ชอบจังหวะตรงกลางแล้วก็เต้น
เนาะ
เออ
เท่อะ
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งเต้นไม่ทันจริงๆนะเนี่ย
ไม่ได้แหละได้แค่ท่าแบบเนี้ยท่าขี่มอไซค์เมื่อกี้
จริง ได้ พอได้
<laughs>
อันนั้นได้
เดี๋ยวเด้อ
เออ
โอ้โห ไปอะ เกี่ยวกาดมาก
เออ
อือ ตึดตึดตึดไอ้เหี้ยเร็วมาก เต้นเร็วว่ะ ร้องเร็วไม่พอเต้นเร็วด้วย
เออ
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวเด้อ เฮ้ย
เอาตัว
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอเอา
ยังไงนะ
อุ๊ยอุ๊ย เยโ
เออ
อุ้ยสัญลักษณ์
ด
ATLAS
ยังไงวะนี่เหรอ
มึงทำไม่ได้
ทำไงอะอย่างงี้ปะ
อย่างเงี้ย
นี่เออใช่แบบนั้น ไอ้ยทำไมอันนี้กูไม่ถึงว่ะ
แต่เหมือนข้างล่างเขาก็ทำอย่างนี้ปะวะ
พอตรงกลางถึงตรงนี้ไม่ถึงอ่ะ
เหมือนเขาทำอย่างนี้เปล่า ก็เป็นตัวเออะ อ่ะ
คิดเองแล้วกันประมาณนี้ <laughs> คิดให้
เขาอาจจะแบบซ้อนๆ
จริง
เขาใหม่ได้ไหม้
กันก็ได เ
อ้าวไม่ใช่
คิด
ขาอาจจะ
อย่างนี้หรอ
ให้เขาใหม่
ซ้อนๆกันก็ได้
พูดแล้วก็คือ
เออ
น้องน้องเจษทำไมน่ารักมาก
หนึ่งพอเท่หมดเลยอ่ะ
<laughs> แบบ มูฟออนจากน้องเจษไม่ได้โอ้โหหล่อจังแต่ก็คือหล่อทุกคนแหละเนาะ
มันคือน่ารักทุกคนเนาะ จริงหล่อทุกคนเลยน่ารักทุกคนแต่
น่ารัก
MV นี่คือหล่อเนาะคือชัดว่าแบบมาแบบแนวเท่แนวหล่อมาเลยอะ
เนาะ
อ๋อคนละอันกับโลก็คือโลเรียนไปดูได้นะคะแล้วก็ทำ
เออ โลเลคือแบบ
เป็นอีกมุมนึง
เนาะ
สดใสเวอร์
ก็เหมือน
ใสๆน่ารัก
อะไรนะที่เขาบอกว่า Mayday Mayday ก็คือเหมือนเป็นสัญลักษณ์การขอความช่วยเหลือทางเครื่องบินนะเนาะใช่แล้วก็แบบถ่ายที่สนามบิน
เออเออเออ ใช่ อ๋อก็เลยต้องเทใช่ไหม
แล้วก็เห็ นคล้ายๆเป็นเดบิวต์ MV ด้วยมั้งที่เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์เหมือนแต่ละคนเขาจะมีสัญลักษณ์ของตัวเองอะ
อ๋อ
ที่เป็นหินแต่ละชนิดปะ
อ่าที่พี่วันเคยบอกเออเออเออใช่ใช่
อ๋
คุณ
จริง
อ
เมื่อกี้เขาก็ไปนะแต่ละ
ใช่
แต่ละสถานที่อ่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็จะมีแบบโซนแบบน้องก็เป็นสีแดงสีอะไรเงี้ยเออแต่ละสถานที่ใช
ขาวสีอะไรอย่างเงี้ย่อืม
สี MV คือสวยมากเลยเนาะแบบแต่ละน้องอ่ะ
เนาะออกแบบดี
สีสวยโทนสีสวยแล้วก็แบบฉากก็ดีด้วยนะ มาแบบเป็นพื้นทรายก็ทรายขาวข้างหลังก็ขาวแบบเออสวยมากเลยเออ
จริง
ต้องยอมค่ายนี้จริงๆอ่ะ
โอ
MV อ่ะ
จริง
้ จริงว่ะ
ยอมเลยอ่ะ
อืม
งาน production ก็คือแบบโอ้ยออกแบบดี
ไปเราไปดู
ปะไปดู
อีกเพลงหนึ่งกินดีกว่า
ล่าสุด
คุยแก้เหงา
มาดูอันนี้จะเท่
จับที่ว่านให้หน่อยมึง
จะเท่เหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยว
แต่น่าจะซอฟๆหน่อยไหมเพราะว่าคุยแก้เหงานะ
อุ้ยน่าจะเป็นแนวน่ารักปะ
ต้องมี The Good ATLAS เออ
อุ้ยอันนี้ออกมาแนว
ย้อนยุคเหรอ
เออ
retro retro
All right,
เออ จริง
ladies and gentlemen,
จริง
here comes the moment we've been waiting for. With a supergroup everybody's
โอเค
อ่ะ
talking about right now, and they're here with us to
โอเคฮู
โซฮา
สี
perform their
ร่า
ราดา
newest release and, of course, a future hit,
โอเค
Mr. Lonely.
yes sir
Let's give it up for ATLAS!
มิสลง ดูตั้งท่าตบมือ
เออ Mr. Lonely
โอ้ขาวดำ
อุ้ยเขาทำแบบเป็น performance แบบสมัยก่อนอะ
เฮ้ยเขาเล่นดนตรีด้วยนะ
จริง
นึกถึงวง The Beatles นะ
เฮ้ย
อุ้ยน้องแท
เออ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 
ตีกลอง
ดนตรีก็คือเป็นดนตรีแบบ เพลงสมัยก่อนด้วยนะ
ดูเสื้อผ้าดูทรงผม
จริง เฮ้ย
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็
นี่ไงนี่ไงเขาบอกชื่อน้องไหน
ชอบ
ชัดเจนแบบนี้ก็ได้แค่คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง
เขาเล่นจริงไหมน่ะ อุ้ย
อันเนี้ยเล่นจริง
อันนี้เขาเรียกอะไรวะ แรงอ่ะเขาเรียกอะไรวะที่เขา
เป็นฉันคิดไปเอง
น้องภู เออเจส
อ่า ชอบผม
แต่
น้องในทุก MV ต้องเป็นอย่างนี้มา
เนาะเออจูเนียร์จูเนียร์ จูเนียร์กับเออร์วิน
อุ้ยชอบอ่ะ
ว้ายมิวออน เล่นคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
มิวออนเล่นคีย์บอร์ดเออ
Worry
โอ้ยน้องแทตีกลอง
เออ
น้องแทนตีกลองคนแรกไงเมื่อกี้ เออ เห็นไหมฟังแล้วรู้สึกไหมว่าเป็นทียูบอยทีเจอ่ะ
อืม
เออ
เออโอ้ยสี
เอ้า
เออสีแล้ว
เอฟคี เชด เนี่ยรู้เลยช่วงนี้ก็คือ Your Boy TJ จริงๆอ่ะ
จริง
เยเดอร์ มิวออนอ่ะ จูเนียร์ อ๋อ พอเป็นสีก็คือฟอนต์เป็นสีทุกสีเลยนะ ใส่รุ้งอ่ะ
จริง
จะบอกว่าน่าจะเต้นง่ายแต่เอ๊ะยากเหมือนกันเว้ย <laughs> ขนาดเพลงช้านะ
โอ้ยยากค่ะ <laughs>
เออ
เป็นงานขากับงานมือ
รู้เลยอ่ะว่าคือแบบ
งานตัวด้วย
บอยแบนด์อะเนาะ โอ้โหเต้นยาก
จริง
ต้องมีแรปเออร์วินละมั้ง กับมิวออน
ขอสักท่อนมาแล้ว ยัง
อุ้ย
โอ้ยสวยนะฉากเนี้ยเออ
รอดนะ จริง
สวยมากจริง
เฮ้ยด้านหลังเขียน ATLAS ที่เป็นแบบรอยกรีดอะ เห็นปะ รอยขีดขีดอะ
ไหนวะ
เออ
เขียน ATLAS ข้างบนเมื่อกี้
เออกรีด
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
อ๋อเออเออเออ
เห็นปะ
เห็นละ
เป็นเหมือนไฟอ่ะไฟ
ชุดดำชุดดำ
วิบวับด้วยนะ
ชอบความแสงไฟที่มันเป็นเออ
จริง ก็คือ ยุคเก่าที่พี่ว่านบอกอะยุคอะไรอะเรโทรอะ 80
ฉันนึกถึง
80ปะ70 80อะ
เออ
อู้ ก็คือเราเองผู้หญิงคนนั้นก็คือพวกเรา
จริง กรีดอยู่
นะ มิวออนล่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ เอา
อุ้ย น้องพวงอยู่ข้างบน แต่ไม่เรียกว่าแฟน สวยนะ
อือหือ
<laughs>
Wow, that was the most
ว้าว
เปลี่ยน เสื้อด้วยนะเปลี่ยน
wonderful show I've ever seen.
เสื้อด้วยนะ
จริง
Most beautiful
ATLAS and their
นางเปลี่ยนเสื้อ
show
song, Mr. Lonely. Well, that's all for tonight, but please don't forget to tune in to our show because 4EVE will be here next time.
ฮะ
Don't miss it.
เอ้า
Well, thank you so much for watching.
Really
ทำไมอ่ะ
Bye.
ทำไมมีอ่ะ
โอเค See you
ไม่ next song ไง
อ๋อ
เอ
ก็
ติดตาม
อเลิศเวอร์นะ
คือไอ้นี่เป็นมิสเตอร์โลลี่ไอ้นู้นก็คือ
แสดงว่า
เออ
มิส
มิส
อะไรวะ มิสแฮปปี้ปะ
เออ
มิสซิส
ไม่รู้ มึงมิสก็พอไม่ต้องมิสซิส
ยังไม่มีซิดมึง
อ๋อ
ยังไม่แต่ง
เขาน้องยังเป็นมิสอยู่
อ๋อ
ยังไม่แต่งยังไม่แต่ง
<laughs> มึงนี่ โอ้ย อยากรู้เลยอ่ะว่า4EVE จะมาไง
เพลงอะไรเนาะ
โอ้
เลิศนะเลิศนะมีการแบบปล่อยของด้วยว่า
มิเออ จริงจริง
มาเดาคนละอันสิต้องเป็นมิสอะไร
เดี๋ยว 4EVE จะมา
นั่นดิ
มิสอะไรเดี๋ยววะ
จะเป็นอะไรเนี่ยมิส
มิสแฮปปี้อ่ะกูว่า น่าจะเป็นมิสอะไรสักอย่างหนึ่งกูว่านะ
พวกเรานี่ก็เทียนเก่ง
เนี่ยจะบอกว่า
จริง
เนี่ยน้องน้องน้อง
ชัวร์
ATLAS ตอนนี้ก็คือแบบ มีสมาชิกเนาะติดโควิดกัน ช่วงที่แบบ
อ๋อ
อ่า
Mr. Lonely ออกมาได้แบบแป๊บนึงอ่ะยังไม่ทัน performance เลยอะไรเงี้ยทำไม่
อืม
ทันทำ perform อะไรอย่างงี้แล้วน้องเขาก็แบบ เอ๊ะน้องคนไหนนะไม่แน่ใจเห็นตามทวิตเห็นในทวิตเตอร์
โน
แล้วน้องเขาบอกว่า Mr. Lonely ของจริง
อ๋อคนเดียวอย่างงี้ใช่ไหม
เฮ้
<laughs> เออเหงาแล้วก็มีทุกคนแบบอุ้ยไม่ต้องเหงา อะไรอย่างงี้ก็เป็นคนมีคนให้กำลังใจน้องเยอะมาก
เฮ้ยพูดถึงก็คือ ATLAS ก็คือออกทั้งหมดสามเพลงปะที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คือสามเพลงคนละแนวหมดเลยเนาะ พูดถึงอ่ะ
อืมแล้วนี่ด้วยนะ
จริงคนละรสชาติเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าเราก็อิน
เป็นการ
เรารู้สึกว่าอินทุกทุกแนวเลยอะที่เขา
ทุกเพลง
อืมอืม
โอ้
ใช่
จริงทั้งสามแนวก็คืออินหมดเลยนะสำหรับแอตลา
จริง เขาทำได้
เหมือนเหมือนเขาจะลิงก์ใช่ลิงก์ชื่อเพลงก็คือเพลงแรกอะชื่อ
ส
Mayday Mayday ใช่ปะเพลงที่สองชื่อโลเล
รอเลย
แล้วเพลงที่สามอะ ตัว M อะก็มาจาก Mayday Mayday อะแล้วก็ Lonely มาจากโลเลอะ งงไหม
จริงปะเนี่ยพูดจริงปะเนี่ย
อืม
เออก็คือเป็นแบบ
ไม่
Mayday Mayday โลเลแล้วก็ Mr. Lonely อ่ะ
มีความเชื่อมโยง
เออ
เชื่อมกันนิดนึงอ่ะเออ ตอนก่อนที่เพลง
อ๋อ
อ๋อ
ที่สามอ่ะเขาจะออกอ่ะเขาก็โพสต์ใน YouTube
อ๋อว่าเพลงอะไร
ใน community ว่าแบบเพลงแรกอ่ะเขาก็พิมพ์ว่าเพลงแรก
ใช่ไหม
Mayday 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 เพลงที่สองโลเลแล้วพอเพลงที่สามอ่ะเขาก็ขึ้นด้วยตัว M แล้วก็ขีดขีดแล้วก็ตัว L แล้วก็ขีดแล้วเขาให้ถามเขาก็ให้ทายว่าแบบเฮ้ยเพลงที่สามชื่อเพลงอะไรอะไรอย่างงี้
อ๋อแล้วก็ตัว L อืม อ๋อแสดงเพลงที่สี่ก็คือ
อื ม
M แล้วก็ติดติดติดแล้วก็ L ติดติดติดแล้วก็ M ติดติดติด
<laughs> ก็คืออะไรก่อน
แล้วเพลงสุดท้ายอ่ะก็คือยาวเลยนะเป็นลิงความเลยอะเพลงสุดท้าย
ยาว แล้ว inner น้องคือแบบส่งถึงทุกเพลงเลยนะ
จริง
ด้วยนะไอเนอร์แต่มาเออเพลงนี้คือแบบ inner น้องดีมากเลยนะแล้วก็ เต้นก็ดีนะชอบชอบชุดน้องมากเลยด้วยความที่เป็นชุดแบบ สมัยยุคนั้นเนาะแล้ว
ใช่
เร
มันทำให้
ใช่ยุคเก่า
โทรใช่
ต้องใส่ดูแบบเออต้องใส่แบบส้นสูงแล้วก็ขามันจะบานๆหน่อยมันเลยทำให้ดูแบบยิ่งสูงเข้าไปอีกอ่ะ
อืม ใช้ไม้แบบนั้นด้วยนะไม้แบบไหนวะ
ก็คือ ก็คือพรุ่งนี้
ไม่
ยุคนั้น
มาสู่ใส่กางเกงขาบานไปทำงานแล้วหนึ่ง
ไม่ตั้ง
ธรรมะ
จริง จริงแล้วก็ส้นสูงเลยนะ
บอกว่าอิน Mr. Lonely มาค่ะ
เฮ้ย
ปีนสูงก็คือไม่ใช่รองเท้าส้นสูงแบบของผู้ชายเสริมส้นนะ <laughs> หมายถึงว่า
ส้นสูง
ส้นตึก
ไฮฮิวเออ
ส้นเข็ม
ส้นแหลมเลยจ้ะ
ก็คือ
ส้นเข็ม
เข็ม
อ๋อ
เออเดินสับเดินสับไปเลย
แตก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 
สับไปทำงานเลยจ้ะ
จริง
ก็คือก่อนสแกนนี้ก็คือ full turn หนึ่งรอบพี่ดอก
จริง
<laughs>
แรง
ชอบการแบบพิธีกรอ่ะมีการโยงด้วยเนาะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมี4EVE มาด้วยนะโน่นนี่นั่นเออ
ใช่ใช่แสดงว่าของโฟอีฟก็ต้องเพลงแบบยุคเก่านะ
จริงแบบเออรอเลยอ่ะ
ประมาณนี้เออ
ฉันว่าน่าจะสไตล์นี้แหละรอดูเลยอ่ะเอาจริงๆ
เออ เนาะ
อืม
เซอร์ไพรส์นะ
ดีมากเลยอะการปล่อยแบบเนี้ยมันทำให้คนแบบเอ้ยเอ้ยติดอยากติดตามอ่ะแบบ
รอเออใช่
เออรออะไรเงี้ย
แต่ว่าเราอะชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรนะแบบว่าความสัมพันธ์ในค่ายอะคือสมมติเขามีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะช่วยกันแชร์แบบ เนี่ยที่แบบเพลงออกอะไรเงี้ยก็คือน้องๆ4EVE เขาก็ช่วยแชร์ว่าเฮ้ยเพลงมาเออช่วยโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยเออ
โปรโมท ก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องๆ
โอเค
ATLAS ด้วยนะคะว่าน้องๆเขาจะออกผลงานอะไรมาให้เราดูกัน
ใช่ก็รอติดตามเนาะแล้วก็รอติดตามทางฝั่งของ XOXOentertainment ด้วยเนาะทางค่ายเขาเองแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติดตาม
ค่ะ
พวกเราจ้ะ
haemaduu ได้ทั้ง4ช่องทางนะคะก็คือว่านช่องทางอะไรบ้าง
ตัว H
YouTube Twitter TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ
เย
น้อง้ ทีทีแม่งพยายาม
พยายามพยายามทำตัว H สำหรับใครเนาะก็คือชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะ
สำหรับ
haemaduu แห่มากินแห่มาเมาส์หรือว่าแห่มาเล่นอะไรก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
พยายาม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย